ีพระพุทธเจ้าทรงบัญญัตผู้รักษาตัณหศีลบริสุทบบขึ้นไปถึงเดนถึงพระให้ให้นั่งให้นอนที่นั่งที่เหนือที่นั่งที่นอนอันใหญ่ภายในการตัวนุ่นและสมและสมลีนะั้นก็กรัวว่าผู้ปฏิบัติธรรมจะมีความประมาท เพลินในการหลับนอนจนเกินไปยิ่งกว่าที่จะเพินในความภาคเพียนของตนพระองค์ทรงหาอุบายห้ามทุกแง่ทุกมุมซึ่งเป็นทางที่เพิ่มพูนกิเลสทั้งหลายพยายามตัดหนท,ทางที่จะเพิ่มพูนกิเลสของผู้ปฏิบัติธรรมทั้งทั่วไป ในบรรดาที่รักษาศีลตั้งแต่ศีลห้าศีลแปขึ้นไปมีหมายถึงศีลถ้าหมายถึงธรรมก็ไม่มีธรรมข้อใดที่จะสอนให้ผู้ปฏิบัติมีความประมาทนอนใจมีแต่สอนให้มีสติให้ระมัดระวังให้มีความภาคเพียรความอุตสาห์พยายามเรียกว่าเป็นนักต่อสู้อยู่ตลอดเวลาไม่เคยปรากฏในบทใดาบารใดว่าพระองค์สอนให้ล้นละความภาเพียร ด้วยความอ่อนแอแม้แต่สอนฝ่ายคารวะก็สอนด้วยความขยันหมั่นเพียรทั้ง,งนั้นเราจะเห็นได้ท่านเช่นท่านสอนคารวะาในบทธรรมว่าอุทธธานสัมปทาเนี่ยถึงพร้อมด้วยความขยันหม,มั่นเพียรในกิจการงานที่ชอบเนี่ยรักขสัมปทาเนื่ สแสวงหาทรัพย์สมบัติมาได้แล้วด้วยความชอบทมพยายามเก็บหอ,อมรอมิแต่แค่สุรุสุระภรรยานามิตตาให้ระม,มัดระวังอยา่าคบให้ให้คบเพื่อนเฉพาะเพื่อนที่ดีงามเท่านั้นระวังพวกปากปอมมิจะเป็นเหตุให้เสียได้นะเพราะคนเราเมื่อคบกันนานย่อมกลมกลืนเป็นไปในรอยเดียวกันได้ เป็นทั้งคนดีและคนชั่วมีเป็นไปได้ทั้งสองทางคือพบคนชั่วก็เป็นคนชั่วไปได้พบคนดีก็เป็นคนดีไปได้สมาชีวิตาใเรื่องชี่พอประมาณอย่าซุบซิบชิล่าหรือก้งเฟ้อเหิมลืมเนื้อลืมตัวการเก็บทรัพย์เป็นสิ่งสําคัญให้รู้เหตุผลที่ควรเก็บเหตุผลที่ควรก่ายนะเราฟังดิมีจุดไหน ที่พระพุทธเจ้าสอนให้คนมีความลืมตัวไม่เพระาะฉะนั้นคำว่าประหยัดมัธยัติจึงเป็นหลักประกันแห่งการครองขีพของบุคคลทั่วไปตลอดถึงผู้ปฏิบัติคือความไม่ลืมตัวจะมีมากมีน้อยให้มีความประหยัดมีความมัธยัติให้รู้จักวิธีใช้สอยให้เป็นความสุขบรรดาสมบัติหนึ่งทองมีมากมีมากน้อยอย่าให้เป็นค่าสุขแก่ตนเพราะความลืมตัวนั้น,น,นเลยนี่ เทศสอนคารวะต่างสอนอย่างนี้แล้วเข้ากันได้ทั้งพระด้วยเพราะทำเป็นภาคทั่วไปแล้วจะยึดปฏิบัติให้เหมาะสมกับำคำขั้นใดหรือรก็รหลิกใจหรือผูป้ปฏิบัติในขั้นใดได้ทั้งนั้นเวลาสอนพระยิ่งมีความเข้มแข็งมากขึ้นให้มีความประมาทอุบายวิธีที่จะ กั้นทางไหลเพราะรั่วไหลก็มาแห่งกิเลสทั้งหลายเพราะมันที่มันมีอยู่แล้วนี่ก็พยายามที่จะฉุดจะลากมันออกยากมากมายกาดกองไม่มีอันใดที่จะเหนียวแน่นยิ่งกว่ากิเลสภายในจ,จิตใจของสว์โลกวิธีถอดถอนกิเลสนี่ก็ต้องลำบากยากยิ่งกว่าถอดถอนสิ่งใดมันจึงพยายามไม่ห้สิ่งที่ยังไม่มีไม่ไหลเข้ามา สิ่งที่มีอยู่แล้วพยายา,ยามลื้อถอนออกด้วยความภาคเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามนะความขยันความอดความทนความเฉลียวฉลาดนะไม่ให้นอนใจทั้งนั้นในอปันนกะปฏิปทาที่ท่านสอนไว้สําหรับผู้ปฏิบัติเฉพาะอย่างยิงย่งคือสอนพระอปันนกะปฏิปทา,า,า,าคือการปฏิบัติไม่ผิดปฏิบัติโดยความสม่ําเสมอ ตั้งแต่ปฐมมยานมายามในปฐมยาม,มยาทั้งหมดให้ประกอบความเพียรจะเดินจงกรมก็ได้สมาดัางสมาธิภาวนาก็ได้พอมาข้ามชฐมมายามพักพอปัฉิมายามก็ตื่นเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเรื่อยไปตอนกลางวันก็ทำนองเดียวกันหากจะมีการพักผ่อนบ้างในเวลากลางวัน ก็พักได้แต่ระมัดระวังปิดประตูให้รักษามายาในการพักนอนท่านสอนไนเโดยแบบการปฏิบัติโดยสม,ม่ำเสมอเช่นนี้ชื่อว่าอัรยากาปฏิปทานพุทธิจะรีบเร่งยิ่งกว่านี้ในบางการนั่นเป็นยิ่งเป็นความชอบยิ่งขึ้นไปแต่ย่อนกว่านั้นท่านไม่ได้สอนว่าให้ย่อนกว่านี้ได้กินแล้วอยากหลับอยากนอนเมื่อไหร่ก็นอนอยากกินอยากขบอยากฉันนะก็ฉันไปเถอะเลี้ยงไปเถอะอยัง เรื่องของถาดของขันเนี่ยเลี้ยงมันมีความอิ่มน้ำสำ่ารางให้บริบูรณ์ท่านไม่ได้วะสําสคัญที่หล่อเลี้ยงจิตใจนาธรรมเข้ามาหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความชุ่มเย็นการหล่อเลี้ยงจิตใจโดยอัดโดยธรรมนี้มีความชุ่มเย็นจนกระทั่งถึงส่วนร่างกายก็มีความผาสูกไปด้วยแต่การหล่อเลี้ยงร่างกายโดยไม่เกี่ยวข้องกับธรรมเลยนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรก็เขาเลี้ยงหมูไว้สําหรับขึ้นเคี่ยว ศาสนาธรรมที่ประทานไว้นั้นจริงหาที่แทรกหาที่คัดค้านไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นธรรมขั้นใดอุบายวิธีที่ทรงสั่งสอนไว้เพื่อปิดกั้นกิเลสและเพื่อการขับไล่กิเลสไม่มีอุบายของผู้ใดที่จะมีความฉลาดแหลมคมยิ่งกว่าอุบายของพระพุทธเจ้าที่ทรงค้นพบมาแล้วด้วยวิธีการใดและการขับไล่กิเลสการแก้ไขกิเลสด้วยวิธีการใดพระพุทธเจ้าทรงดําเนินมาแล้ว จนได้ผลเป็นที่พอพไทยผลที่พูดเลยครับก็ถึงขั้นาศาสดาเมื่อได้ทรงประสบพบเห็นมาด้วยข้อปฏิบัติหรืออุบายใดพระองค์ก็นำข้อปฏิบัติหรืออุบายนั้นๆมาสั่งสอนชาวโลกว่าเป็นการถูกต้องแน่นยัไม่ผิดถ้าได้ปฏิบัติได้ปฏิบัติตามแนวทางที่สถาคตได้แสดงไว้แล้วนี้น่ะท่านจึงเรียกว่ามัชชิมา คือเหมาะสมอย่างยิ่งกับการแก้กิเลสทุกประเภทด้วยอุบายวิธีต่างๆต,ตามขั้นของกิเลสที่หยาบหรือละเอียดเพราะคําว่ามัชฌิมานั้นต้องหมายถึงความเหมาะสมกับการแก้กิเลสด้วยสติปัญญาศรัทธาความเปลี่ยนของตนกิเลสประเภทใดที่หนาแน่นหรือที่เหนียวแน่นแก้ยากก็ต้องทําให้หนักมือเส้นเดียวก็เขาถากไม้ ม้ที่ตรงไหนมันคดมันงอจะต้องถากให้มากเพื่อให้ตรงที่ไหนมันตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องถากมากมาอะไรนะักที่ไหนมันต่ําอยู่แล้วจะไปถากก็เสียเรื่องกิเลสก,ก็เช่นเดียวกันบางขั้นบางตอนหรือบางประเภทของกิเลสหรือบางเวลาของกิเลสที่แสดงออกมานี่มันหนักมากมันรุนแรงมากต้องใช้ความพยายามหรือใช้ การรบหรือการแก้อย่างหนักถ so so ึงจะคอกันหรือเหนือกว่ากิเลสประเภทนั้นนั้นมันถึงจะหยอกอย่างนี้ก็ต้องทําถึงการเวลาที่จะต้องทําอย่างนั้นก็ต้องทําจะทําให้เบากว่านั้นไม่ได้นี่ท่านก็เรียกมัชชิมาสําหรับกิเลสประเภทนี้การนี้เวลานี้มันเกิดขึ้นเช่นนี้เราต้องใช้วิธีการแบบนี้ถึงจะทันกันหรือสามารถปราบตามมนได้ด้วยวิธีการนี้วิธีการนี้เรียกว่ามัชชิมาของกิเลสประเภทนี้ แล้วเป็นไปโดยลำดับกิเลสประเภทหยาบก,ก็ต้องใช,ช้มัชชิมาแบบทันกันกับกิเลสประเภทนี้หรือเรียกว่ามัชชิม,มาส่วนหยาบส่วนกลางก็ใช้สติปัญญาศรัทธาความเพียรให้เป็นไปตามนั้นพอให้กิเลสดุดลอยไปได้ด้วยข้อปฏิบัตินั้นน,นท่านเรียกว่ามัชชิม,มาสําหรับกิเลสขั้นนั้นอถึงขั้นละเอียดสติปัญญาก็ต้องละเอียดความเพียรก็ต้องละเอียดลอนั่งอยู่ที่ไหนก็เป็นความเพียรไปหมด ไม่ว่าแต่เดินจงกรมแล้วถึงจะเรียกว่าความเพียรนั่งสมาธิอยู่ถึงจะเรียกความเพียรนั่งอยู่ก็ตามยืนอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามไม่ว่าเอียบดใบๆเว้นเสียแต่หลับเท่านั้นต้องเป็นความเพียรโดยตลอดไม่มีระยะใดที่จะไม่ทําความเพียรด้วยสติด้วยปัญญาซึ่งเป็นหลักอัตโนมัติเกิดขึ้นอยู่กับตนเพื่อแก้กิเลียดซึ่งมีอยู่ภายในจิตไปตลอดสายนี่เรียกว่ามัดชิมาในขั้นละเอียดคือไหลซึมอยู่นั่นเช่นกับน้าซับน้ํา ซึ่งน้ำซับน้ำคำไหลยินดู่นั้นทั้งแรงทั้งฝนไม่เหือดไม่แห้งไม่มากไม่น้อยเสมอไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกันการแก้กิเลสประเพณนี้แก้ที่นั้นเป็นสติปัญญาที่ละเอียดพินิพิจารณากันอยู่อย่างละเอียดภายในยรวมแล้วก็ไม่ท่านก็เรียกว่ามัชชิมะเราผู้นํามาปฏิบัติ ถ้าไม่ถูกต้องเหมาะสมกับวิธีการของการแก้กิเลสประเภทนั้นๆมันก็ไม่ได้ผลกิเลสนั้นหนาความขี้เกียจก็มากความหมอนแอมันต้องมากนี่ล่วนแน่ต้องเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันแล้วความเพียรก็ต้องด้อยนี่มันจะเข้ากันได้อย่างไรกิเลสหนาน,นั่นเองมันตึงขี้เกียจมีความทุกข์มากถ้ากิเลสบางแล้วความทุกข์ก็น้อยแต่ตอนที่เราจะท,ทํากิเลสนั้นหนานี่ ้มันเบาบางลงไปบ้างเราจะทําด้วยวิธีใดความเพียรหรือนั่งเพียงห้านาทีสิบนาทีพอแล้วเท่านี้พอแล้ว,ลวคําว่าพอแล้วนี่ก็เป็นอุบายของกิเลสมันหลอกเราว่าพอแล้วส่วนอุบายของเราไม่ทราบอันไหนมันไม่ปรากฏเมื่อเป็นชน,นี้มีซึ่งมีเรื่องมีแต่เรื่องของกิเลสให้อุบายแก่เขาเองนั่นแหละเขาจะเอาอะไรให้เราถ้ามีดอย่างนี้เขาก็จะยื่นทางทางปลายให้เรา เขาก็จะจับเอาอทางด้ามเมาไว้คอยฟันเราอยู่เสมอทําความเพียรก็กิเลสเป็นคนสั่งทําไม่ใช่ทําเป็นผู้สั่งทํานั่งสมาธิภาวนาก็ให้กิเลสเป็นผู้สั่งให้ทํานั่งสมาธิเอ,อนั่งสักพอประมาณเอาละนะเ,ออเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะเหนื่อยลาบากลําบนนั่งมากมากกว่าน,นี้เราสุขภาพไม่ดี จะอดน,นอนถอนอาหารบ้างยั้วสุขภาพโทมนะกิเลสมันหลอกมันหลอกอะไรก็ต้องทําตามกิเลสทีนี้กิเลสมันจะหลุดลอยไปได้ไงก็อุบายของมันเพื่อเสริมมันเองไม่ใช่อุบายของธรรมเพื่อจะอาาําบาดปราบปรามมันให้หายซ่าลงไปได้เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้อุบายของธรรมตามหลักพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไม่เอาอุบายของกิเลสที่ทนาที่กล่าวมานี้มาทําความเพียรจะเป็นการเพิ่มกิเลสโดยมือสุ่ตัวเพราะอะไร พอเวลานั่งทำเพียนเราก็คอยนับเอาเวลาเวลาเรานั่งได้เท่านั้นนาทีเทา่านี้นาทีนี่เป็นความเพียรของเรา,าแล้วกิเลสมันหายไปสักกี่ตัวหรือมันพอตื่นตัวบ้างสักตัวไหมกิเลสประเภทต่างๆที่มีอยู่ภายในจิตมันไม่ปรากฏเลยเราก็ได้แต่เวลาเว่าเรานั่งนั่งเท่านั้นเท่านี้เวลาเท่านั้นนาทีเทา่านี้ชั่วโม,มงแล้วเดี๋ยวก็มีอุบายขึ้นมาอีกแง่หนึ่งว่าเอ๊ะนี่นั่งห่างขนาดนี้ไม่เห็นได้ เรื่องนร้ลาวจิตใจไม่เห็นมีความสงบเราจะนั่งไปทำไมนี่ก็เป็นอุบายกิเลสหลอกย้ำเข้าไปย้ำเขาไปอุบายของธรรมที่จะทำลายกิเลสลงไม่มีนี่นแหละที่เราเสียเปียบกิเลสเราเสียเปียกที่ตรงนี้อุบายที่พูดขึ้นในแง่ใดก็ตามบรรดานักปฏิบัติทั้งหลายแต่ก็เห็นใจสําหรับผู้พูดไม่ใช่พูดเจตนาที่จะตําหนิตัวเองนะตำหนิศาส,สนาตำเหน็ดตำหนิอัตตำหนิธรรม แต่เรื่องของกิเลสมันก็ต้องำอทำเป็นธรรมดาทําหรับผู้นั้นไม่มีความรู้สึกว่ากิเลสพาตําหนิเี่แล้วนั่งท่านั้นชั่วโมงท่านี้นาทีไม่เห็นได้เรื่องในลาอะไรแล้วทําไปเสียไปลาเป็นลาเปล่าๆทาไปทําไมเออเราอยู่ซะดีกว่านานล้วนแล้วตั้งแต่เป็นวางกิเลสทั้งหมดทีนี้ตัวเองก็เลยอยู่ในกรอบของกิเลสหาทางออกไม่ได้นี่ให้เราทราบเอาไว้นี่เหล่านี้ล้วนแล้วตั้งแต่เป็นอุบาย กิเลสที่จะพ่อพูนตัวเองสั่งสมตัวเองเพิ่มกาลังตัวโดยลำดับเพื่อสิ่งเหล่านี้ที่ไม่พึงปรารถนาให้ลดน้อยถอยลงไปโดยลำดับพึงคำหนึงศาสนะธรรมคือคำสั่งสอนของพระเจ้าเฉพาะอย่างยิ่งพึงคำหนึงถึงพระพุทธทเจ้าผู้เป็นบรมศาสดา,ศา,ศาท่านเป็นบรมศาสดา,า,าได้เพราะเหตุใด ได้เพราะความนับเ,เวลาได้เพราะความเพราะถอยอ่อนแอได้เพราะความโง่เข่าบัญญาหรือได้เพราะความขยันหมั่นเพียรได้เพราะความอดความทนได้เพราะเพราะความฉลาดแหลมคมพระพุทธเจ้าได้เป็นศาสดาแล้วฆ่ากิเลสตายไปโดยลําดับดับจนกระทั่งถึงขั้นสาสดานั้นท่านฆ่าได้ด้วยวิธีใดท่านปราบกิเลสด้วยวิธีใดด้วยความเพียร ฟังแต่ว่าความเพียรไม่ถอยติดตามเ,เ,เรื่อยๆกิเลสไปไหนตามกิเลสความโลภเกิดขึ้นตามความโลภมันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรตามทั้งไปทั้งทางหน้าที่มันไปโลภไปโลภอะไรแล้วสาเหตุที่มันจะไปโลภไปโลภเพราะเหตุอะไรค้นย้อนหลังกลับมาก็มาถึงตัวใจความโกรธเกิดขึ้นก็เหมือนกันเราไม่ไม่เพ่งเล็งของผู้ที่ถูกเราโกรธเราต้องย้อนกลับเข้ามาดูตัวโกรธไม่มีอันไดที่จะ รุนแรงไม่มีใดที่จะเกิดความเดือดให้เกิดความเดือดร้อนเสียหายยิ่งกว่าความโกรธที่เกิดขึ้นภายในเราทําลายเราก่อนแล้วถึงไปทําลายคนอื่นนี่มันร้อนที่นี่แล้วก็ไปทำร้อนคนอื่นเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นแล้วเรื่องที่ความโลคก,ก็ดีความโกรธก็ดีความหลงก,ก็ด,มกกดีมันก็ระงบับดับลงเพราะเราย้อนเข้ามาหาต้นตอของมันซึ่งเป็นจุดที่ถูกต้องและเป็นจุดที่ทําลายได้นี่พระพุทธเจ้าท, ral, ท่านทงรงชาระอย่างนี้เรื่องเป็นเรื่องตายเรื่องอะไร กลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้ท่านไม่ได้มาคิดเพราะเรื่องของนั้นเป็นเรื่องของกิเลสท่านเคยดูท่านเคยรู้มาเป็นเวลานาน,านเห็นพิษของมาของมันเป็นมาเป็นเวลานานท่านจึงต้องพยายามอย่างเป็นความสามารถทุกวิถีทางจนกระทั่งได้เป็นาศาสดาขึ้นมาด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอดทนด้วยความเป็นนักรบโดยอุบายสติปัญญาอันแหลมคมทันกับการแก้กิเลสหรือปราบปรามกิเลสทั้งหลายให้ หลุดลอยไปจากพระไถยกลายเป็นความรุทสิ์ขึ้นมานเราเป็นพวกเราเป็นศากขยบุตรพุทธกินโรสคือพุทธเป็นพุทธบริษัทเรียกว่าเป็นลูกเต้าเหล่ากอของพระพุทธเจ้าถ้ามาดําเนินดําเนินตามรอยของพระพุทธเจ้าจะดําเนินไปอย่างไรถึงจะสมชื่อสมนามว่าเป็นศากยาบุตรพุทธกินโรสที่ปรากฏตัวว่าเป็นพุทธบริษัท เราก็ต้องดําเนินอย่างนั้นเพราะกิเลสก็เป็นประเภทเดียวกันซึ่งจะต้องดําเนินแบบเดียวกันเป็นแต่ความว่ามีมากมีน้อยต่างกันความเพียรนเราก็จะต้องดําเนินไปตามกําลังหรือสติปัญญาของตนเท่าที่กิเลสประเภทนั้นๆจะสงบตัวลงไปหรือขาดกระเด็นออกไปจากจ,จิตใจด้วยความภาคเพียรของเรานี่ใครจะนําไปปฏิบัติ ก็นำไปปฏิบัติเถิดจะไม่หนีจากร่องรอยของพระพุทธเจ้าจะไม่หนีจากร่องรอยของพระสาวกท่านที่ท่านแก้กิเลสได้ด้วยอุบายใดเราก็ได้ด้วยอุบายนั้นท่านถึงไหนเราก็ต้องถึงนั้นต่างกันแต่สัตว์ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นไม่มีเป็นอย่างอื่นแล้วสมนามว่าสวัสดิธรรมแท้ผู้ปฏิบัติตามสวัสดิธรรมก็ปฏิบัติอย่างนั้นกิเลสก,ก็ต้องดุดลอยไปด้วยนาาแธนรมนี้โดยไม่ต้องสงสัย นี่เป็นธรรมตายตัวเราจะแยกแยะไปอย่างอื่นเอาตามชอบใจของเราอย่างนี้ไม่ได้เพราะความชอบใจของเราร้อยทั้งร้อยมันเป็นเรื่องความชอบใจของกิเลสโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราเป็นกิเลสความคิดเราเป็นกิเลสความอยากเราเป็นกิเลสความต้องการของเราเป็นกิเลสมันเป็นกิเลสด้วยกันทั้งนั้นนอกจากจะเลือกเฟ้นธรรมมาปฏิบัติหาเหตุหาผลจะไม่ชอบก็าตาม เมื่อเห็นว่านั้นเป็นธรรมแล้วนั้นเป็นเครื่องแก้กิเลสได้โดยตรงแล้วจะต้องยึดนั้นไม่เป็นหลักแล้วฟาดฟันกันลงไปให้เห็นเหตุเห็นผลกันกิเลสกลัวอย่างนี้กลัวผู้ดําเนินอย่างนี้กิเลสก็กลัวผู้มีเครื่องมืออย่างนี้กิเลสก็กลัวเพราะเครื่องมือนี้เป็นธรรมธรรมนี้เคยป,าปราบตามกิเลสมาแล้วนับแต่พระพุทธเจ้าองค์ไหนๆมาเพราะทั้นกิเละจึงยอมทั้งนั้น เหตุที่ยอมก็คือว่าเห็นอํานาจของธรรมแล้วว่าไม่สามารถที่จะต้านทานอยู่ได้ต้องทลายลงไปด้วยอำนาจของธรรมเท่านั้นกิเลสตึงกลัวผู้มีความเพียรประเภทกิเลสที่กลัวนั้นกิเลสก็ต้องวิ่งเลยหรือว่างสู้เราไม่ได้มันก็วิ่งหนีตัวว้งแต่เราสู้มันไม่ได้มันวิ่งหนีหรือว่างเราสู้ไม่ได้วิ่งหนีวยวังไงก็วิ่งหนีววานจากทางยังกรมบ้างวิ่งหนีจากที น,นั่งสมาธิภาวนาวิ่งหนีจากความท่าความเปลี่ยนคือการลดน้อยถอยกําลังตนลงไปโดยลำดับที่จะเป็นเหตุให้กิเลสไล่ตามนั่นแหละหรือว่าวิ่งทั้งนั้นแหละสู้ไม่ได้ก็ถอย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 ท้าอะไรมันก็ยิ่งเหยียบย่ำทำลายก็ไปเดิมลำดับเราอยากเข้าใจว่าถอยแล้วจะพ้นการถอยกิเลสไม่มีทางพ้นนอกจากการสู้เท่านั้นจะพ้นออกจากกิเลสส่วนอย่างอื่นเราวิ่งหนียังพอเอาตัวรอดไปได้แต่การวิ่งหนีกิเลสนี้นั่นแหละคือการเอาคอเข้าไปสวมให้กิเลส ฟ,ฟันเอาฟันเอาฟันเอาแหลกไปหมดนี่เราจะหาทางใดเป็นทางออกวัดตะบนนี้เราเคยเกิดมากี่พบกี่ชาติแล้วแม้เราจะจําไม่ได้ก็ตามเราถือหลักปัจจุบันอัตภาพปัจจุบันนี้ก็พอจะทราบแล้วว่าเบื้องหลังเคยมีที่ผ่านมาแล้วคืออดีตเคยมีมาแล้วจึงต้องมีอย่างนี้ได้แล้วในการข้างหน้ามันก็ต้องเป็นไปได้เช่นเดียวกับเมื่อวานนี่มีแล้ววันนี้ทําไมจะมีไม่ได้แล้วันพรุ่งนี้ เดือนนี้ปีน้าทําไมจะมีไว้ได้เพราะมันสืบเนื่องไปจากอันเดียวกันนี้นี่แล้วเราเฉาพาะในชาติปัจจุบันนี้เรายังดีเราเป็นมนุษย์มีสิทธิมีอํานาจยิ่งกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเราพอมีความสุขความสบายทันนี้เราก็ทราบแล้วว่าเราอยู่ในโลกอน,นิจจังเป็นของแน่นอนเมื่อไหร่แต่ก่อนเราอาจเป็นพบเป็นชาติอะไรมาก็ได้ มาปัจจุบันนี้เราเป็นอย่างนี้แม้แต่หน้าตาภาพนี้มันยังมีความเปลี่ยนแปลงให้เราเห็นอยู่ตั้งแต่วันเกิดมาจนต,ตั้งถึงวันนี้มันคงเส้นคงวาเมื่อไหร่ทั้งขขนร่างกายกําลังมังชาสติปัญญาอะไรมันก็ซุดโฉมมันเปลี่ยนแปลงลงมนไปเรื่อยๆออกทีนี้มันก็เปลี่ยนลงไปถึงที่สุดท่องมันก็ลงท่าเดิมและจิตนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไรที่สามารถทรงตัวได้ให้อยู่ในภูมินี้หรือสูงนี้กว่านี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเราที่จะฟิตขึ้นมาส่งเสริมกําลังเราขึ้นมาให้มากเพื่อ อาอย่างน้อยเพื่อรับอนาคตหากจะเป็นไปอยู่ในวัดตัดสงสารซึ่งเป็นห้องขังนักโทษผู้มีกิเลสย่ำยีนี้ก็ให้เราได้อยู่ในฐานะที่ดีบ้างหากว่าพอที่จะผ่านพ้นหรือหลุดไปได้เหยียบย่ำทำลายกิเลสอันเป็นกงจักวัฏจักรไม่ให้สึ้นสู์ไปจากจิตใจก็ทำลายลงไปด้วยความภาคเพียรด้วยสติปัญญาของเรา เราอยากเข้าใจว่าสติปัญญาเราจะไม่มีมีอยู่ด้วยกันทุกคนความเพียรอยากเข้าใจเราไม่มีถ้าเราจะทําให้ Mother, มีได้ทั้งนั้นนอกจากที่เดชเป็นผู้กั้นกลางไม่มีความเพียรไม่มีสติปัญญาให้มีความอดแอร์เท่านั้นเรื่องเหล่านี้เกิดจากที่เดชที่จะเป็นเครื่องกั้นกลางทางเดินเพื่อความปรุงเราไม่ใช่อันใดไม่ใช่อํานาจไม่ใช่วาสนาไม่ใช่มื้อวันปีเดือนไม่ใช่การสถานที่แต่เป็นเรื่องของที่เดชโดยตรงเป็นผู้ขีดกันหัวห้ามเรา อย่างลึกๆล,ลับๆจากเปิดด่างเผยแต่เรามันตามบอดไม่มองเห็นความลึกลับความเปิดเผยของกิเลสที่แสดงตัวก,กลางๆหง่วงห้ามเราอยู่ตลอดเวลาเพราะกลัวจะพ้นจากเขาเขาเป็นเจ้าอํานาจครองใจมานานพอเขาขยับนิดหนึ่งแสดงมานิดหนึ่งเราเชื่อแล้วเชื่อแล้วไม่ต้องยกถึงเป็นบทเป็นบาปเราเชื่อมันเร็วที่สุดศาสตราจารย์ของวัฏจักรก็คือกิเลสบ,บนหวัวใจใสใครจะเรียนรู้มากรู้น้อยก็ตามจะต้องถูกกล่อมกันทั้งนั้นแหละนอกจากวิชาธรรมะ ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสัง่งสอนดังพระพุทธเจ้าดาเนินมาและสาวกท่านดําเนินมาเอาจริงเอาจังลงถึงเหตุถึงผลถึงความสัตย์ความจริงไม่เพียงแต่จาจาชื่อของกิเลสได้แล้วแล้วเป็นสันเดิลบัติโไม่ใช่ช่้นนานการจําชื่อจําได้กันทั้งนั้นละเช่นเดียวเรากับเราจําชื่อของเสือนั้นเสือนี้มีกี่ร้อยกี่พันเสือก็าตามที่มันก่อความมุ่งหวาให้แก่บ้บานเกิเมืองเราจําชื่อมันได้ฉะนั้นยังไม่แล้ว เราจันจนกระทั่งถึงโครแท่งมันก็ตามถ้าเรายังจับตัวไม่ได้เมื่อไรแล้วบ้านเมืองจะหาความสงบไม่ได้ก็คือเสือตัวที่จำชื่อได้นั้นนั้นแล้วมันก่อความวุ่นวายให้แก่บ้านเมืองอยู่นะนอกจากเราจับมันได้เสียแล้วเราจะทําอะไรก็ทําได้แล้วทีนี้บ้านเมืองก็รับความสงบร่มเยน็นอันดับขี้เลสถนัดี้เล็ดพันห้าตันหาร้อยแปดนอกจากห้อยแปดพันแปดหมื่นแปดก็ตามเติะถ้าเรายังจับตัวไม่ได้มาทําทนไม่ได้หรือทําลายไม่ได้แล้ว เราจะจําได้แต่ชื่อนั้นสักเท่าไรมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีผลดีอะไรเกิดขึ้นเพราะการจําได้นั่นเลยเพราะนั้นเราต้องทําลายมันด้วยความภาคเพียรนองเราให้ถึงความจริงของกิเลสกิเลสคำว่ากิเลสแต่และประเภทนี่มันแสดงตัวอย่างไรก่อนที่มันจะแสดงขึ้นมาเป็นผลมันแสดงเหตุขึ้นมาอย่างไรบ้างตามลงไปด้วยสติปัญญาส่วนมากเขาแสดงขึ้นในขันนี่แหละไม่แสดงขึ้นที่ไหนอออกทางตาก็เกี่ยวกับรูปออกทางเสียงก็เกี่ยวกับหูจมูกกลิ้นกายมเกี่ยวกับกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ผลสุดท้ายก็มาเกี่ยวกับเบญจขันธ์ของตัวเองรูปก็แสดงขึ้นอีกอย่างหนึ่งเวทนาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสัญญาแสดงขึ้นอย่างหนึ่งสังขารแสดงขึ้นอย่างหนึ่งวิญญาณแสดงขึ้นอย่างหนึ่งจากกิเลสเป็นผู้บัญชาออกมาเราก็คล้อยตามหลงตามหลงตามมันอยู่เรื่อยๆหลงตามมาเท่าไหร่แล้วล้วนแล้วตัแต่กุลบัญญาของกิเลสเท่งนั้นเรายังไม่ทราบมันเป็นกิเลสใช่ไหมเรามีความฉลาดแหลมคมได้อย่างไรการฉลาดแหลมคมให้รู้ความจริงกิเลสก็ค้นลงให้ดูให้ดี ทุกเวทนาเกิดขึ้นที่ไหนเอาค้นลงไปให้มันเห็นฐานเกิดของมันว่ามันเกิดขึ้นเพราะเหตุอะไรค้นตายแล้วมันมีเวทนาไหมดูสิถ้าเกิดขึ้นเป็นทุกเวทนาภายในร่างกายเอาค้นตายแล้วเวทนามีไหมเอาไปเผาไปมันว่างไงเอาไปฝังดินว่าไงมันไม่ได้ว่าไงแล้วทําไมถึงเป็นทุกเวลายังมีชีวิตอยู่นีก็เพราะจิตนั่นแหละเป็นผู้รับรู้เพราะกิเลนั่นแหละเป็นผู้กระติดเป็นผู้หลอกลวงให้ยึดมั่นถือมั่น ให้สำคัญว่าเวทนาเป็นตนเป็นของตนให้ถือว่ากายเป็นเราเป็นของเราเมื่ออะไรมากระทบกระเทือนสิ่งที่เรารักเราสงวนเราปักปันเก็บเอาไว้เราก็เกิดความกระทบกระเทือนภายในจิตใจแล้วเกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะจิเลียมันหลอกอย่างนี้นี่เมื่อเราแยกลงให้ถึงฐานของความจริงด้วยสติปัญญาจ,จริงแล้วสิ่งเหล่านี้จะไม่มีปัญหาอะไรเลยรูปก็รู้กันแล้วว่ารูปเห็นตามความจริงในส่วนนั่งการนี้ทุกสัตว์ทุกส่วนว่าเป็นความจริงล้วนด้วยปัญญา เห็นชัดเจนในเรื่องเวทนาที่เกิดขึ้นภายในร่างกายของเราส่วนใดก็ตามว่าเป็นความจริงอันหนึ่งเท่านั้นสัญญาสังขาวิญาณแต่ละอย่างอย่างเป็นความจริงแต่ละอย่างอย่างแล้วจิตจะมีความกระทบกระเทือนที่ไหนพอจิตเป็นผู้รู้รู้ด้วยปัญญาอย่างก็จักแจ้งแล้วอะไรจะมาทําความกระตกกระเทือนจากจิตใจได้ท่านเรียกนั่นแหละท่านเรียกว่าเห็นความจริงคือสัจธรรมเราจะไปเห็นที่ไหนเห็นสัจธรรมเห็นในแบบก็เป็นแบบเห็นในกัมภีก็เป็นกัมภี เห็นหนังสือก็เป็นตัวหนังสือมันไม่ใช่กิเลสมันไม่ใช่สัจธรรมที่แท้จริงสัจธรรมที่แท้จริงมันอยู่ที่กายที่เวทนาที่จิตที่ตัวของเหล่านี้เท่านั้นการทุกข์ก็แสดงขึ้นมาที่นี่ความที่จะพิจารณาทุกข์ก็พิจารณากันที่นี่รู้เท่าเรื่องทุกข์เรื่องสมุทัยทั้งหลายก็รู้เท่ากันที่นี่เปิดเผยกันที่นี่รู้แจ้งทั้งตลอดรู้ที่นี่ถอดถอนกันที่นี่พ้นทุกข์กันที่นี่นี่ท่านเรียกว่ารู้สัจธรรมรู้อย่างนี้แหละ ไม่ไปรู้ที่ไหนไม่ว่าครั้งพุทธการไม่ว่าครั้งไหนไหนสัจธรรมมีอยู่ที่กายของตัวเองที่ใจของเราทั้งนั้นการเรียนจึงเรียนเข้ามาที่นี่ย้อนเข้ามาที่มีปฏิบัติให้รู้เรื่องของวิถีจิตที่เป็นไปด้วยวิเลถนาอสาาวะที่เรียกว่าสม,มุท,ทยัยเท่านั้นไม่เป็นอย่างเมื่อรู้นี่แล้วจะไปสงสัยที่ไหนโลภวิตรู้แจ้งโลกก็คือแจ้งธาตุแจ้งขันแ์รู้แจ้งปฏิจจัยจของคนนี่เท่านั้นเป็นสำคัญ นี่แหละอุบายวิธีแก้ทิเลปตาปรามทิเลสให้ปราบปรามลงที่ตรงนี้อย่าไปลูกไปครัาที่อื่นๆรวมลงที่นี่หมดพระไกรปิฎกก็อยู่ที่นี่นี่ไตรจักก็อยู่ที่นี่วัตตจักไตรจักวางมันอยู่ที่นี่เวลาธรรมะไม่เกิดสติปัญญาไม่สามารถจิตก,ก็เป็นไตรจักหมุนไปสามภพกาพ้ามภพดูภพดูภพ พอสติปัญญาเพียงพอแก้ไขใจจักนี้ออกให้หมดภา,ายในจิตใจแล้วมันก็เป็นความบริสุทธิ์ขึ้นมาหรือเป็นธรรมจกักหมุนรอบตัวอยู่ที่นี่ไม่อยู่ที่ไหนขอให้พิจารณาที่นี่ปฏิบัติให้เข้าใจเรียนอะไรก็ตามไม่ได้ยากเหมือนเรียนเรื่องของจิตเลย กิจนี้สลับซับซ้อนละเอียดละออมากที่สุดต้องใช้ความพิพิจารณาใช้สติปัญญาใช้ความภาคเพียรความบดความทนเต็มพัิกํกลังความสามารถบางครั้งแทบว่าจ,จะตายเราก็ยอมเพราะเราอยากรู้อยากเข้าใจความกินทั้งหลายดังที่พระเจ้าทรงเข้าใจแล้วถือว่าเป็นความปรริฐอย่างยิ่งเราอยากเห็นเป็นความกินสําหรับเราเองไม่เพียงแต่เราได้ยินที่สัตว์กิจคุณของท่านมาประเสริฐท่านหลุดพน้น,งงน,นพเ,เป็นอย่างนั้นท่านปรริฐเป็นอย่างนี้ เรายังไม่พอใจเราอยากทราบในภายในจิตใจของเราเองเมื่อเมื่อเราอยากทราบแล้วเราต้องทราบทั้งฝ่ายต่ําฝ่ายสูงคือฝ่ายดีฝ่ายชั่วเห่นสัจธรรมทุกสมุทัยนี้เป็นฝ่ายต่ํานิโรธคือคือความดับทุกข์เป็นฝ่ายสูงมากคือข้อปฏิบัติเพื่อถอดถอนกิเลสก็เป็นฝ่ายสูงเราจะกจะทราบตามความจริงของสัจธรรมทั้งสีนี้ประจักษ์ใจของเราและการพ้นจากกิเลสพอรู้รอดสัจธรรมทั้งสีนี้แล้วเราก็อยากจะพ้นด้วยความประจักษ์ใจของเราไม่อยากจะ ทราบอย่างอื่นอยากทราบเรื่องของเรานี้เท่านั้นเพราะเราเป็นกองทุกข์เราเป็นกงจกักเราเป็นผู้มืดหนาสาหโหดเราต้องการความฉลาดเราต้องเราต้องการความแหลมคมภายในจิตใจของเราเราต้องการความหลุดพ้นเราโค้นลงมาที่นี่มันถูกปิดถูกบงังถูกผูกถูกมัดอยู่ที่ตรงไหนแก้ลงด้วยสติปัญญาฟาดปันลงไปจนแหลกกระจายไม่มีอะไรเหลือถึงความจริงล้น้วนนั้นแหละท่านเรียกว่าหลุดพ้นแล้ว จากกิเลสซึ่งเคยเป็นนายละมาจีกับอีกกันหรือเคยเป็นศาสตราจารย์ท่านสอนมาเป็นานานๆได้เห็นตัวทังมันและถอดถอนมันไปหมดโดยสิ้นเชิงนี่แหละคือที่สุดแห่งทุกข์ที่สุดแห่งธรรมที่สุดแห่งวัฏจักรอยู่ที่ใจของเหล่านี้ไม่มีอยู่ที่อื่นจึงขอให้ย้อนเข้ามาพิจารณาให้ดีเรียนจิตให้รู้เรียนจิตร,ร,รู้ทั่วถึงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะสงสัยในโลกนี้กว้างแคบไม่สําคัญ สาคัญที่เรียนจิตให้รู้เรื่องของจิตให้รู้เรื่องสิ่งที่แทรกอยู่ภายในจิตดีชั่วต่างๆแล้วเป็นที่พอกับความต้องการแต่พูที่เจ้าเมื่อถึงนี้แล้วไม่ต้องการอะไรอีกสาวก้งหลายพอใครๆก็พอเมื่อถึงขั้นเรียนวิชาความรู้ที่ถึงขั้นเพียงพอแล้วพอทั้งนั้นเรียกว่าสมบูรณ์เต็มที่ตลอดการจึงขอุติธรรมเทศนาเพียงตรงน,นี้